พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยายทุ่มสิมาให้อาหารกบ อุ้ยมื้อนี้ฝนตกน้ำขึ้นแห้ง ยายทุ่มสงสัยสิได้เห็น ดึงกระช่างขึ้นอีก ย่านกระช่างอันย่านอัน น้ำมันตกหมดขึ้นชอดแจงเลยพี่น้องแห้ง คุณน่ะ โอ้ยโอ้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  ดึงกระช่างขึ้นก่อน คุณทางคุณยายทุ่มก็สิได้ไปเอาขึ้นอีก เนี่ย <laughs> ให้อาหารกบ ยามมื้อเช้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตัวใดมาสาบ่ได้กินเด้ พี่น้องตะสะอ่อนบ่ฮู้เจ้าว่า ยายทุ่มซื้อเป็นหวกมา เรายายทุ่มกะ เอามาเลี้ยง ให้เพิ่นลอยน้ำแล้วก็มีอันใดให้ เพิ่นขึ้นน้ำพร้อม งดขึ้นมาแล้ว งดขึ้นมาแล้ว ผุนซุ่มอยู่ไกลๆผุนก็มี <laughs> มาเด้อมาเด้อบ่ได้กินเด้ ซุ่มไกลๆผุนพี่น้องเห็นบ่ <laughs> สิพยายามออกเด้นั่นยายทุ่มคิดว่า หืม สิออกไปหยังล่ะคิดว่ามาพี่ พยายามสิออกเด้นั่นยายทุ่มว่า <laughs> หลายพี่น้องหลายหลาย ยายทุ่มซื้อเป็นห่วงมามาม่าน ขยายพันธุ์เอานะ ถ้าถ้าซื้อเป็นโตมามันแพง ต้องซื้อเป็นแบบนี้ล่ะ หืมหืม หืม ซื้อเป็นโตมาเขาเจ้าก็ขายตัวละบาทเนาะ ตัวละบาทตัวละเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าถ้าเขาเออกมาเฮ็ดแบบนี้มัน แบบนี้ก็บ่แพงซื้อกิโลละสองร้อยห้าสิบ แล้วเราก็มาเลี้ยงในกระชัง เนี่ยยายทุ่มสิซื้อมาใส่กระชังมาใส่ไว้นี่ ขยายออก แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีเงินปานใด เดี๋ยวสิเอามาขยายอีกอยู่ อีกบ่กี่เดือนนี่ก็ บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินแล้วพี่น้อง ก็ได้ขายแล้วนี่แต่ท่านบ่บุนี่ อืม หลายคัก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาบ่ทันหมูเด้บ่ได้กินเด้มาบ่ทันหมู อืม อืมพี่น้อง หลายคัก วนสิอยากออกได้นั่นยายทุ่มว่า ทางขุนมันหลายยายทุ่มมันวานไปหลายๆ อืม จักหน่อยน้ำก็บกแล้วละว่าพี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่ฝนมันตกแห้งซื่อๆนะ ยั่วเยี้ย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  <laughs> หลายคักพี่น้อง เอาเอา คักกะ มีฟอมอยู่กับบ่พากันมาขึ้นเด้พุ่นพากันไปแง่เอ็นเอ็นอยู่พุ่น อืม บัดนี่ บ่มาเนาะ หาปองออกได้หนึ่งพุ่น หาปองออก โอ้ หลายหลายพี่น้อง เยอะแยะ ไอ้ทุ่มเลี้ยงไว้ ให้หัวอาหารกบเด้อเพิ่นค่อยใหญ่ไว ให้หัวอาหารแนวอื่นเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ ให้หัวอาหารปลาดุกมันก็คือหัวอาหารปลาดุกเนาะ ให้หัวอาหารกบก็คือหัวอาหารกบ ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ย <laughs> ติ่งแน่ก็บ่ได้ ก่อน ติ่งแน่ก็บ่ได้เด้พี่น้อง บ่ ลอยองลงเองแรง ลอยองลงเองแรง เอา จักหน่อยก็หมดเด้นี่ อืม ผุ่นพากันไปแหย่อยู่พุ่นน่ะ สงสัยยายทุ่มสิได้ดึงขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง ตกแห้งคักแห้งแน่